รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife TV กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้กาก้าก็อยู่ที่เมืองทองธานีซึ่งเป็นงานมอเตอร์โชว์ก็ยังมีบูธอีกมากมายหลายบูธที่กาก้ายังไม่ได้ไปชมเดี๋ยวกาก้าจะพาท่านผู้ชมไปชมกันว่าบูธไหนน่าสนใจรถรุ่นไหนที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันก็จะไป บูธรถยนต์แต่ละบูธว่าที่เอามาโชว์ในปีนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวกาก้าจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement.
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ช่วง ฮอตนิว
ก่อนอื่นนะคะ Honda ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่สนับสนุน Honda มาเป็นอย่างดีทำให้ผลการดำเนินงานใน 2 เดือนแรกของปี 2565 นี้ Honda ยังสามารถครองอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้นะคะสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้เนี่ยเราได้นำยนตกรรมทั้งหมด 10 รุ่นมาจัดแสดง ซึ่งตอบโจทย์ทุก segment แล้วก็ตอบโจทย์ทุกลักษณะการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ โดยที่ไฮไลท์เราเนี่ยจะในกลุ่มที่เรียกว่ารถยนต์ไฮบริดหรือว่ารถยนต์ในกลุ่มที่เรียกว่า eHEV นะคะ ก็จะมี HRV eHEV Accord eHEV City แล้วก็ City Hatchback eHEV ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นรถ Full Hybrid เนี่ย รถยนต์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเป็นรถที่ลงตัวในการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ ทั้งทางด้านการใช้งานแล้วก็ทางด้านราคาด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็นำโดย Civic Turbo ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงแคมเปญนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้โดยง่ายเนี่ยเราเตรียมแคมเปญพิเศษมานำเสนอให้ในงานมอเตอร์โชว์นี้หลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นไป ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือว่าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda ได้ มาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเรา มาชมรถของเราได้ ที่งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีนะคะ ระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายนนี้ค่ะ
Bangkok International Motor Show, our key focus is new Almera. So this is a new Almera model year 22. The key feature that is coming is a two-tone color, the leather seat option, and also the Android connectivity. So these are the three key features that we have added to the new Almera, and this is the main focus of this motor show. For the campaigns, as I mentioned, we are celebrating, Nissan is celebrating 70 years in Thailand. And we have a campaign called the Trust and Excitement. And please come to our booth to check all the details of the campaign. So we continue to focus on Nissan Leaf, which is 100% electric vehicle. Also, we have a Navara as a pickup. The Terra is a strong SUV, and the new technology, e-Power, Kicks e-Power, we continue to focus. So these are the key models that we focus, and there's a lot of campaigns going on to the booth. So thank you very much. ขอบคุณครับ
สำหรับคอนเซปต์ของบูธในปีนี้นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 60 ของ โตโยต้า นะครับเรามาในคอนเซปต์ของ โตโยต้า ผู้นำยานยนต์ ร่วมขับเคลื่อนอนาคตเพื่อโลกยั่งยืนนะครับก็ ในไฮไลท์ทั้งหมดในบูธนะครับก็จะประกอบไปด้วย 3 โซนหลักๆนะครับโซนแรกก็จะเป็นโซนของ XEV นะครับซึ่งเรามีทั้งรถที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับในหลายๆรุ่นของเรานะครับ แล้วก็บนเวทีแน่นอนครับรถที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ bZ4X แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น concept car นะครับที่เป็น e-Palette นะครับ ครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ แสดงให้เห็นนะครับว่า Toyota เนี่ยมุ่งมั่น ที่จะก้าวเข้าสู่พาทุกท่านนะครับร่วมกัน นะครับก้าวเข้าสู่อนาคตด้วยกันนะครับด้วยการเป็นสังคมที่ปลอด ก๊าซมลพิษนะครับหรือว่า carbon neutrality นะครับสำหรับไฮไลท์รถที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับในปีนี้นะครับก็อย่างที่เห็นบนเวทีนะครับก็จะเป็น bZ4X นะครับซึ่งคันนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับเป็น SUV ขนาดกลางนะครับ แล้วก็ มาด้วยคอนเซปต์หลักนะครับ4เราพัฒนารถรุ่นนี้นะครับเพื่อ4อรรถประโยชน์ด้วยกัน โดยที่คิดถึงลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับเริ่มจาก You and Other นะครับด้วยไซส์รถนะครับ ขนาดห้องโดยสารที่กว้างขวางเนี่ยทำให้ลูกค้านะครับหรือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถ enjoy life นะครับหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับ เพื่อนหรือ Family หรือครอบครัวนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับ อันที่2นะครับ You and your car นะครับก็แน่นอนด้วยความที่รถคันนี้นะครับมีสมรรถนะที่ดีนะครับขับสนุก นะครับแล้วก็พร้อมมาด้วยเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมีความสนุกสนานในการขับรถนะครับ คอนเซปต์อันที่3นะครับก็คือ you and environment นะครับแน่นอนด้วยความที่เป็น รถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับรถคันนี้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% สุดท้ายนะครับ you and society นะครับด้วยความที่รถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับบรรจุมาด้วย safety feature เต็มเรียกว่าสเปคเต็มเลยนะครับที่เป็นสเปคที่เกี่ยวกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้น รถคันนี้ก็จะอยู่ร่วมกับสังคม นะครับทุกคนก็จะอยู่บนสังคมแห่งความปลอดภัยในการขับขี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถคันที่1ที่เป็นไฮไลท์ คันที่2นะครับเป็น All New Toyota Veloz นะครับ เป็นรถยนต์ MPV นะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual VVTi 1.5 ลิตร พร้อมกับเกียร์ CVT ซึ่งให้อัตราการประหยัดน้ำมันถึง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ถึงวันนี้ก็อย่างที่ท่านประธานเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็คือเรามียอดจองถึง 1,500 คันแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เกินเป้าหมายนะครับจะเรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมงานนะครับเรียนเชิญที่บูธโตโยต้านอกจากรถใหม่ๆนะครับที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเราก็ยังมีแคมเปญพิเศษนะครับ เป็นดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษจาก Toyota Leasing แล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าท่านไม่สะดวกมาชมงานนะครับสามารถชมผ่านไลฟ์ของเราได้ด้วยนะครับซึ่งในไลฟ์เนี่ยเราก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับรางวัลละ 3,000 บาทนะครับก็ติดตามได้ทางOfficial Fanpage นะครับของ Facebook Toyota ครับ ครับผมก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 3 เมษายนนะครับที่บูธโตโยต้าครับผม ขอบคุณครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานไทยแลนด์เราก็อยู่กันที่ฮุนไดมอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเราได้มาชมโฉมของเจ้าฮุนไดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือฮุนไดเครต้านะครับ ที่นำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับโดยจะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับหรือรุ่น SEL และรุ่น SE นะครับ โดย Hyundai Creta ใหม่ มีรถด้วยกัน 2 รุ่นได้แก่รุ่น SE เปิดราคาที่ 49,000 บาท และรุ่น SEL เปิดราคาที่ 999,000 บาท สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น SEL นะครับที่ทางฮุนไดนำเข้ามาขายนะครับ ด้วยรูปโฉมสไตล์ที่เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์นะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ เมื่อเปรียบเทียบก็ในกลุ่มนี้ก็จะเป็น CHR HRV นะครับ CX30 CX3 อะไรทำนองนี้ครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะ เรียกว่า หุ่นน่ะไม่ต่างกันมากนะครับ จะมีส่วน ยาวกว่ากันหน่อยหนึ่งกว้างกว่ากันนิดหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็คือไซส์เดียวกัน สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ และตัวนี้เป็นรถที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดกันครับว่าทางเจ้าเครต้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ที่จะเป็นความโดดเด่นของเจ้าเครต้านะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านี่ครับจะเป็นสไตล์แบบล้ำๆหน่อยนะครับ เป็นสี เงาเงาดำๆมันๆนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยครับจะมีความพิเศษก็คือตัวช่วงนี้เนี่ยคือ daytime นะครับ เป็นไฟ daytime นะครับ ตัวนี้จะคือไฟต่ำนะครับ ไฟสูงและก็ไฟเลี้ยวนะครับ ที่จะมีการออกแบบที่ ไม่ซ้ำแบบกับที่เราเคยคุ้นเคยกันมานะครับ อันนี้นะครับผมว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะมีความสวยงามนะครับ ตอนแรกผมอ่านสเปคแล้วก็สงสัยนะครับว่า ไฟ daytime ของเขาเนี่ยชื่ออลังการเนี้ยจะรูปแบบเป็นยังไง พอเปิดดูแล้วก็รู้สึกเลยนะครับว่ามีความสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวในสไตล์ของเจ้าฮุนไดของเขานะครับ ครับและนี่ก็คือที่บอกนะครับเนี่ยคือไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับ และนี่คือตัวไฟเลี้ยวนะครับ เวลาใช้งานก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับและเมื่อมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่า ลักษณะของไฟของเขานะครับจะมีความโดดเด่นนะครับ เป็นริ้วๆนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ที่มีความสวยงาม เรียกว่าถ้าวิ่งกลางคืนเนี่ยรับรองได้ว่าไม่เหมือนใครแน่นะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไฟเบรกก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ มีตรงกลางด้วยไฟเบรกที่3ด้วยนะครับ เรียกว่ากลางคืนเนี่ย ถ้าดูจากรูปแล้วจะเห็นเลยนะครับว่า สวยงามแน่นอนนะครับของเจ้าเครต้าคันนี้นะครับ ครับสำหรับล้ออัลลอยของเจ้าเครต้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยมีเป็น5แฉกนะการนะครับ ก็สมัยนี้ก็จะเป็นบานนี้นะครับ เป็นสีเทาดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินนะครับ มันจะเป็นแฟชั่นของรถยุคใหม่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง 215 R60 นะครับ โดยยางคันนี้จะเป็นของคัมโฮนะครับ ก็เป็นประจำของรถค่ายเกาหลีอยู่แล้วนะครับ ที่เขาต้องใช้ยางจากประเทศของเขานะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ด้านหลังก็ให้เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ เรียกว่าครบครันเลยนะครับ เบรกได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ด้านข้างของเจ้าเคต้านะครับ โดยส่วนของซุ้มล้อนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ รถอเนกประสงค์สมัยนี้จะเป็นเนี่ยสีดำตัดขอบไว้นะครับ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นเสาสีดำแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมมีตัวคล้ายๆ rack แต่เขาเขียนว่า ห้ามโหลดน้ำหนักลงไปตรงนี้นะครับก็เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับรวมถึงด้านบนเนี่ยจะมี panoramic sunroof ที่เปิดได้กว้างมากนะครับพร้อมกับมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับ รูปทรงด้านนี้นะครับด้านข้างตัวรถเนี่ย ของเครต้าจะเป็นเอกลักษณ์ตรงที่จะมีแถบสีเงินนี้นะครับ จะเป็น รูปทรงอย่างเงี้ย ไล่มาจากด้านหน้าลงมาที่ด้านท้ายเลยนะครับก็จะเป็นรถสไตล์อเนกประสงค์ อีกไซส์หนึ่งนะครับของเจ้า Hyundai Creta นะครับสำหรับเจ้าช่วงล่างของ Creta นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ที่เป็นช่วงล่างยอดฮิตของรถในสมัยนี้นะครับส่วนในด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ Torsion Beam นะครับ ครับมาดูกันที่ภายในของเจ้าเครต้านะครับ ก้าวขึ้นมานั่งนะครับก็ ความสูงผมว่าก็ถือว่ากำลังดีนะความสูงกำลังดี step แรกเลยคือเรื่องเบาะนะครับเบาะนั่งเป็นแบบปรับด้วยมือนะครับ อัตโนมือนะครับ พวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับเข้าได้นะครับ รูปโฉม ในการออกแบบก็ถือว่ามีความ สวยงามนะครับสวยงาม นี่เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเป็นพลาสติก นะครับ ก็ พวงมาลัยจับได้กระชับมือใช้ได้แล้วก็เป็นแบบ multifunction นะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเน้นการเป็นควบคุมเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะครับขวามือก็จะเป็นพวกระบบความปลอดภัย cruise control ต่างๆนะครับ มีไม่ใช้งานนะครับ สำหรับหน้าปัดนะครับก็จะมีความคุ้นเคยกันดีนะครับก็จะเหมือนกับเจ้า Staria นะครับ โดยสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานนะครับรูปแบบการใช้งานต่างๆได้อย่างสวยงามนะครับ ก็เรียกว่าครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ เรียกว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงแบบหมุนนี้ซึ่งผมชอบมากนะครับเพราะเวลาเราเปิด เสียงเปิดอะไรเงี้ยผมว่ามันสะดวกดีแล้วก็การหาคลื่นเนี่ยสามารถจูนได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยก็ถือว่า สำหรับคนที่ชอบฟังวิทยุนะครับก็จะสะดวกสบายใช้ได้นะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับส่วนไล่ลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นการปรับแอร์นะครับซึ่งจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับความแรงได้นะครับแล้วก็มีการปรับเลือกช่องแอร์ต่างๆช่องลมต่างๆมาให้นะครับ เลื่อนลงมาอีกทีนะครับก็จะเป็นการ ชาร์จระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ 12 โวลต์นะครับUSB แบบต่างๆนะครับที่มีมาให้ใช้งานนะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้ สามารถ ชาร์จ wireless โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ชาร์จ wireless โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตรงนี้วางเข้าไปนะครับนะครับ เราก็จะสามารถทำงานได้นะครับมีมาให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะคือ ตัวเกียร์นะครับที่จะมีลักษณะรูปร่างก็ดูเหมือนคล้ายเครื่องบินดีนะครับผมว่าจับถนัดมือนะครับดูนะครับการจับถนัดมือดีนะครับการใช้งานมีปุ่มกดตรงด้านนี้ด้วยนะครับมีปุ่มด้านนี้ด้วยนะครับ มีปุ่มด้านนี้ให้กดเวลาเราเลือกจากตำแหน่ง P ลงมาตำแหน่งเกียร์อื่นนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยสามารถ เลื่อนลงมาแล้วใช้เป็นในโหมด manual แบบสปอร์ตได้นะครับ ครับก็สามารถโยกลงมาแล้วก็เข้ามาทางขวาแล้วก็บวกลบได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกโหมดนะครับเลือกโหมดตรงนี้เป็นแบบปุ่มหมุนนะครับปุ่มหมุนนะครับปุ่มหมุนแล้วก็ปุ่มกดได้ด้วยปุ่มกดก็คือการเลือก traction นะครับ traction นะครับ ก็เมื่อเราเลือกปุ่มหมุนนะครับปุ่ม ไรเนี่ย หน้าจอของเรานะครับหน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่หน้าจอแบบสปอร์ตนะครับ normal นะครับ eco นะครับ smart นะครับก็คือหน้าจอก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนะครับรวมถึงเวลาเรากด traction เราก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น snow เป็น mud เป็น sand นะครับเรียกว่าตัวนี้ สามารถรองรับการขับขี่ได้อเนกประสงค์หลากหลายเส้นทางกันเลยทีเดียวนะครับ มาต่อมานะครับ ก็คือเบรกมือเนี่ยก็จะมีออโต้โฮมาด้วยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่องวางแก้วที่เป็นอุปกรณ์ยอดฮิตของเรานะครับวาง ขนาดน่าจะวางได้ทุกอย่างนะครับแต่อาจจะมีการเกะกะมือบ้างนะครับเวลาเราใช้งานถ้าเราวางขวดสูงๆตรงนี้นะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยแสงไฟนะครับเพื่อความหรูหรานะครับ ในการก้าวเข้ามาในห้องโดยสารก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มากันที่อีกหนึ่ง option นะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือตัวนี้ครับ panoramic sunroof นะครับ ครับ ที่กว้างมากนะครับสามารถเปิดได้กว้างมากนะครับ เปิดกว้างมากนะครับ เรียกว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ใช่ไหมเปิดกว้างได้มากแล้วก็มีแผ่นกันแสงมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ โดดเด่นเพราะว่า เรียกว่าจะเกือบ 90% ของหลังคากันเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวเบาะนะครับก็ ถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับรูปทรงเบาะก็จะ มีการเป็นปีกโอบกระชับใช้ได้นะครับเป็นหนังนะครับ ครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็เปิดมานะครับฝาหลังนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นโช้คธรรมดานะครับแต่การใช้งานเปิดปิดนะค่อนข้างง่ายเบามือนะครับ พื้นที่เนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างนะครับถือว่า ปริมาณการเก็บของเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะครับนี่ปรับได้นะครับปรับพับไปนะครับก็จะค่อนข้างเรียบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มการ ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับ ครับในเมื่อปรับเบาะแล้วก็จะประมาณนี้นะครับกว้างพอสมควรเลยนะครับสามารถเก็บของที่มีความยาวความสูงได้นะครับ ครับเราเดี๋ยวมาดูขุมพลังของเจ้าเครต้ากันบ้างนะครับนี่นะครับห้องเครื่อง ค่อนข้างโล่งดีเลยนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Hyundai Creta นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบแถวเรียงนะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 115 แรงม้าที่ 6,300 รอบนะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 144 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,500 รอบนะครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ อัตโนมัติ CVT นะครับขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับสำหรับเจ้า Hyundai Creta นะครับ ครับและแน่นอนว่านะครับทาง Hyundai นะครับได้นำเจ้าเครต้าเข้ามาขายนะครับไม่ได้มาขายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาได้นำรถอีกหนึ่งคันมาแอบวิ่งทดสอบในบ้านเราไปแล้วนะครับดูจากสภาพนะครับน่าจะลุยมาทุกสภาพการแล้วนะครับก็เป็นความมั่นใจอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทาง Hyundai ได้ทดลองวิ่งในสภาพบ้านเราแล้วจึงนำเจ้าเครต้ามาขายในบ้านเรานะครับ ครับและนี่ก็คือเจ้า Hyundai Creta นะครับที่เปิดตัวมาใหม่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็เร็วๆนี้ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยแล้วกันนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับไปลองนั่งลองสัมผัสภายในภายนอกกันดูนะครับพร้อมกับ รับแคมเปญพิเศษในงานสำหรับรถยนต์ฮุนไดทุกรุ่นนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ Auto Thailand นะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราไว้นะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลจากเรานะครับเราจะพยายามหาข้อมูลดีๆการรีวิวรถต่างๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Toyo Tires.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากกาก้าได้พาเข้าไปชมงานมอเตอร์โชว์กันแล้วมีบูธไหนที่ท่านผู้ชมสนใจหรือกำลังมองหารถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรที่ท่านผู้ชมกำลังตัดสินใจเลือกอยู่เพราะฉะนั้นเวลามีแค่พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เดียวงานก็จะหมดลงแล้วท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังลังเลอยู่ตัดสินใจไม่ได้จะต้องคุยเรื่องอะไรยังไงมาที่งานมอเตอร์โชว์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายก็อย่าลืมฝากติดตามชมรายการ inforlife TV ทุกวันเสาร์เวลา 15.30 น. ถึง 16.00 น. ทาง PSI สาระดีช่อง 99 ฝากท่านผู้ชมติดตามส่วนสัปดาห์นี้กาก้าและทีมงาน inforlife TV ก็หมดเวลาลงอีกแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์นี้ก็ขอสวัสดีครับ